เอาเรามา ep สองต่อครับในการอัปเกรดเซอร์ปิโก้ เจอหมากวนจำกวนมากวนนะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่าง
เนี่ยประกอบหน้ากาก สวยๆ ชิวหน้าใสๆนะฮะ ชิวหน้าใสๆโดนใจวัยรุ่นนะครับ เอาไว้หมอบนะครับหมอบแล้วมองนะ มองแล้วบิด ถ้าเป็นชิวแท้มันจะออกมนๆหน่อย
อะไรคือมนมน
นะอันนี้ก็เรียกโปร่งใสนะครับ ถ้าชิวหน้านี่อาจจะเป็นออก โปร่งแสงนะครับแสงทะลุได้บางส่วน เป็นวิทยาศาสตร์ไปซะแล้วนะ ก็คือมันมองยากนะครับถ้าเป็นของแท้มันดีอยู่นะแต่มันมองมองมองทะลุยาก เวลาเราหมอบเนี่ยเราไม่เห็นข้างหน้าก็เปลี่ยนเป็นใสซะเลย
เห็น
เห็นลางๆเวลามันเร็วเนี่ยมันแบบ มันจะเป็นภาพสั่นๆนะรถ <laughs> สั่นๆแล้วก็บวกลมเนาะมันจะมีเสียง เออ จุดยึดแต่ละจุดที่ต้อง ค่อยพิถีพิถันนะเพราะว่าชุดสีเก่า ก็มีรอยร้าวรอยแตกกันละ นี่ตามอายุนะครับ ไม่ใช่รถใหม่ นะเป็นรถเก่าก็อย่างนี้แหละ มีแตกมีลายมีลอกมีถลอกบ้าง ตามกาลเวลา เดี๋ยวเราให้ช่างประกอบไปก่อนเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำอะไรต่อไปกันครับ โอเค เอฟ ซี ใส่หน้ากากหน้าเรียบร้อยครับเฟี้ยวๆไป กว่าจะใส่ได้นะก็ต้องใช้เวลาหน่อยเห็นไหมครับจุดยึด นะ ปกติมันจะมีจุดยึดตรงนี้นะครับพลาสติกมาเนี่ยเห็นมันแตกแล้ว ก็เลยเจาะรู cable tie รัด นะเลยกว่าจะได้ทรงเนี้ยโอ้โหหงุดหงิดเลยช่างนะ <laughs> นะมันก็แตกมันก็ร้าวธรรมดานะเนี่ยมันแตกจุดยึดมันแตก อ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ cable tie รัดเอา ใส่ยางรองโซ่นะครับยางรองโซ่ swing arm กัน swing arm เป็นรอย
เออมัน
ดู ช่างต้องการความไวใช่ไหม เราคิดเองทำเอง
ตัดแม่งเลย
เขาจะให้ถอดไม่ถอดนะ ลองดูจะได้หรือเปล่า
ตัดนี่ทิ้งเลยจุ่มมาตอนนี้เลย
งามครับ ใส่ยาง ครอบสวิงอาร์ม ไม่ต้องถอดสวิงอาร์มจับ นะครับ กับสูตรเร่งรัด เอาอย่างนี้แหละ นะ ป้องกันสวิงอาร์มมีรอยโซ่นั่นเอง โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ เอฟ ซี ต่อไปมาดูเรื่องถังน้ำมันกันครับ เอฟ ซี เห็นรูตรงนี้ไหมครับ นี่รูตรงนี้นะครับ เป็นรูที่ต่อมาจากฝาถัง ระบายน้ำออกเวลารถจอดตากฝนนะครับ น้ำที่อยู่บริเวณที่มันตกลงไปในถังนะ นี่จะออกมาตรงเนี้ย ไม่ได้ตกลงไปนะเขาเรียกว่ามันจะไหล มันจะไหลลงไปในขอบแถวแถวขอบถังนะ แต่ทีนี้น้ำมันมันไหลออกมาในรูนี้นะครับ สาเหตุน่าจะ ท่อ ท่อน้ำที่ผ่านในถังมันรั่ว มันผุ มันก็เลยมีน้ำมันซึมออกมาด้วยนั่นเองนะ อุดเลยทีนี้
หมดเลย
ต้องอุดรูนี้ไว้นะครับ อุดไว้ชั่วคราวก่อนนะ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องอุดให้ดีอ่ะ แต่โอเคนะ น่าจะอยู่แล้วล่ะ เป็นสายน้ำมันที่ ข้างในมี แบริ่ง ลูกปืนลูกเดียวอัดไว้ จับจับ
จบเดียวพอ
ดีเทลมันเยอะ อุดรูระบายน้ำนั่นเองฮะ
ว่า จะเอาไปตั้งกับตาบ่ขาดเลยนะ
โอเค เรียบร้อยเราประกอบถังกันครับ
จะมีความผูกพันนั้นๆเกิดขึ้น
ขอบโซ่สล็อตมา
น้ำเสียงของคุณแม่ น้ำเสียงของคุณพ่อมันจะแตกต่างกัน น้ำเสียงของคุณแม่ น้ำเสียงของคุณพ่อ มันจะ พี่ว่าพี่ว่ามันก็จะมีเลเวลของมัน
เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มบนก็ด้วยนะครับ ไล่ใหม่เลย เพราะว่าเอาของอีกคันมาใส่ครับ เดี๋ยวอีกคันจะมีของใหม่มาอีก เดี๋ยวรอชม